สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ ทุกคนอาจจะงงได้นะคะว่า โบนัสเนี่ยค่ะลงภาพนิ่งนะคะเพื่อนๆค่ะลงภาพนิ่งยังไงให้น่าสนใจนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะทุกคนค่ะลงลงภาพนิ่งให้น่าสนใจนะคะอยู่กับข้อความนะคะข้อความที่คุณจะลงข้างบนหัวด้วยนะคะเพื่อนๆเขียนข้อความให้น่าสนใจนะคะเพื่อนๆค่ะเขียนข้อความนะคะให้ถูกใจหมายถึงว่าแบบให้โดนใจนะคะเพื่อนๆให้เพื่อนๆได้คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ให้เยอะที่สุดกดหัวใจให้มากที่สุดนะคะเพื่อนๆค่ะแล้วนะคะ เขาเรียกอะไรเงินโบนัสก็จะมานะคะเพื่อนๆค่ะเงินโบนัสก็จะเพิ่มขึ้นนะคะภาพหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะบางทีได้ถึงห้าสิบเซนนะคะเพื่อนๆค่ะได้ภาพละห้าสิบเซนสี่สิบเซนนะคะขั้นต่ำเนี่ยสี่เซนห้าเซนนะคะเพื่อนๆแต่ก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆนะคะโพสให้เป็นจังหวะแต่อย่าโพสให้ถี่มากนะคะเพื่อนๆค่ะโพสให้ ทิ้งจังหวะไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะ สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะภาพนิ่งนะคะหรือไม่ก็คำคมนะคะเพื่อนๆคำคมที่คิดว่ามันโดนใจนะเพื่อนๆค่ะในช่วงนี้นะคะถ้าจะเป็นช่วงปลายเดือนสิ้นเดือนนะคะก็ไม่หนีพ้นเรื่องเงินเดือนนะคะเพื่อนๆค่ะ เงินเดือนเหมือนถึงสิ้นใจอะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะนะคะโพสให้มีประโยชน์นะคะโพสให้มี ให้ให้ข้อความนั้นนะคะ เน้นกระชับนะคะเพื่อนๆแล้วได้ใจความนะคะเพื่อนๆนะคะเอาแบบสามบรรทัดสามพยางค์แล้วได้ใจความนะทุกคนเคยเห็นไหมคะทุกคนต้องไป เฟ้นหานะเพื่อนๆนะเฟ้นหาว่า คำคมอะไรที่แค่สองสามพยางค์แล้วมันโดนใจเรานะคะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะทุกคนต้องกลับไปเรียนภาษาไทยกันใหม่แล้วนะคะเพื่อนๆนะคะต้องกลับไปเรียนภาษาไทยกันใหม่นะคะ กลับไปเรียนภาษาไทยกันใหม่นะคะว่าสามพยางค์แล้วโดนใจนะเพื่อนๆนะประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะ ข้อความที่อยู่ข้างบนหัวนะคะแล้วก็ภาพนะคะภาพที่สวยงามนะคะแสงในช่วงเช้าเนี่ยนะคะดีที่สุดในการถ่ายภาพนะคะไม่ว่าจะเป็นภาพต้นไม้ดอกไม้หรือวิวทิวทัศน์นะคะช่วงหกโมงเอ้ยช่วงเจ็ดโมงเช้าหกโมงครึ่งประมาณนี้นะคะประมาณหกโมงครึ่งถึงเจ็ดโมงครึ่งเนี่ยประมาณนี้นะคะแสงจะสวยมากนะคะแล้วคุณจะได้ภาพที่สวยคุณตั้งภาพให้มันแบบความละเอียดแบบสูงสุดนะคะประมาณนี้นะคะรับรองคุณจะได้ภาพที่สวยงามมากๆเลยนะคะเราไม่มีเงินซื้อเอ่อซื้อกล้องราคาเป็นแสนนะคะแต่ว่าภาพของเราไปดูความละเอียดนะคะตั้งให้สูงสุดเลยนะคะ พอโพสต์แล้วนะคะลบภาพออกนะคะเพราะไม่อย่างนั้นมันจะเต็มแม็กเรานะคะมันจะเต็มใน memory นะคะเพื่อนๆค่ะนะคะตอนนี้พัชรีทำวิดีโอยาวนะคะเพื่อนๆนะคะพูดคุยถึงเรื่องเอ่อ โบนัสนะคะเพื่อนๆค่ะพูดถึงเรื่องเงินโบนัสนะคะแล้วนะคะเพื่อนๆคนคนไหนที่มี stream นะคะเพื่อนๆค่ะที่ได้โฆษณา stream จะได้เงินสองต่อนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะจะได้ทั้งโบนัสด้วยนะคะและได้ค่า stream ด้วยนะคะก็พยายามทำ stream กันนะคะเพื่อนๆค่ะนะคะคนที่ได้เงิน stream ก็จะได้เงินโบนัสด้วยนะคะ คลิปไหนที่ปังและเป็นไวรัลนะคะคุณจะได้เงินทั้งโบนัสแล้วก็ stream ด้วย ต้องแสดงความยินดีกับทุกคนที่ผ่าน โฆษณา stream นะคะตอนนี้ก็ได้สามนาทีกว่าแล้วพัชรีต้องไปแล้วนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่ส่งกำลังใจให้แก่กันพัชรีขออวยพรให้ทุกคนนะคะประสบความสำเร็จและก็เงินวิ่งเหรียญวิ่งนะคะเพื่อนๆค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ